ใบแมงลักยั่วๆ จ้า เก็บมะเขือไปนึ่งผักนะจ๊ะ ป้าขันจะเดือดร้อนบ่นี่ บ่ทันได้ขายสักวัน nangnaree เก็บกิน เก็บกิน
เมื่อวานนี้พ่อกับแม่เพิ่นก็เก็บ เก็บไปขาย ได้เท่าใดก็บ่ฮู้
วันนี้นะ
เจ้า
เอาละ สี่แก่น โอเค ปิดเลยจ้ะ มาเก็บ สวัสดีครับหน่อย สวัสดีครับ วันนี้เฮามาอัปเดตอันปลาแดกป้าวอน คิมมาเบิ่งใกล้ๆ ปลาแดกป้าวอนเร็ว อันนี้ปลาแดกป้าวอนนี่ทำได้ประมาณ 8 วันละ ที่ nangnaree ลงคลิปครั้งที่แล้วนะ nangnaree จะลองเอามาหมกดู 8 วันจะ โอ้ย ต้องคนก่อนนะจ๊ะ นี่ หอมยัง มาเก็บหอมบ่ ที่จริง 8 วันนี่เพิ่นต้องคนแล้วก็หมักไว้อีก ของป้าวอนนี่ประมาณ 20 วันจะได้กิน แต่ nangnaree จะเอามาหมกก่อน
แต่หมกได้บ่
กะกินก็โอเคนะ กินถือว่าโอเคละ วิธีหมกของ nangnaree ก็คือ
แดนแดนแด
นแดนแดน พักไว้นี่ก่อน มีอันนี้ คิมเบิ่งนี่คิม มีตะไคร้ หอมแดง ใบแมงลัก พริกจี เอาละ แมงวันเริ่มมาแล้วนะครับ กินปลาแดกนะครับ เดี๋ยวก่อน เอาละ แมงวันเริ่มมาแล้วนะครับ ปลาแดกยั่วๆ มาแล้วจ้า
แต่ก็หอม
หอมอยู่เนาะแกมเนาะ
จ้ะ
เอาแต่ที่ตอน เอาแต่ที่เป็นเนื้อ โอ้ยยอ แมงวัน มาหาแมงวันเลยเนี่ย โอ้โห เร็ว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  รีบหมก รีบหมก แย่งชิงกับแมงวัน
แมงวันออกไป
มันเป็นที่นี่เลย
นี่ ปลาแดกใหม่ nangnaree จะหมกแค่อ่อมเดียวพอ นี่ เอาอันนี้ใส่ลงไป หอมแดง กระเทียม ผักอีตู่ค่ะ ผักคุณตู่ ไม่ใช่ผักลุงตู่นะจ๊ะ
<laughs> ถ้าลุงตู่ก็เอา
นี่
มาหมกกินออก ผักลุงตู่
ครับ สอง สาม สี่ แล้วก็มะเขือเทศยั่วๆ มาแล้วจ้า มะเขือส้มใส่จักหน่อยหนึ่ง มะเขลนใส่จักหน่อยหนึ่ง ขาดบ่ได้คืออันนี้ แหนผงนัว ผงนัว
ไปทำเล็บเมื่อต้มยำ
เมื่อต้มยำน่ะ เอาแป้งนัวโหยนิดนึง
มาละ ก็เก็บนะละ
บ่นิดแล้วนี่ เยอะไปหน่อย ที่จริงนะ ควรจะเอาไปโจ้เตาไฟเนอะ ที่จริงเนี่ยเอาขาง ค่อยๆ ขาง หมกขี้เถ้าเนี่ยอร่อยเยอะเลย แต่ว่า nangnaree ขี้เกียจรอ
ลี หรือว่านกพ่อเฒ่า
หมกพ่อเฒ่า อันสมัยก่อนยามน้อยนะ หมกปลาแดกนี่ก็คือ เอาค่อยๆ หมกขี้เถ้า
นาลี
นี่
เสื้อคอกว้าง
โอ้โห สวย เดี๋ยวๆ โอเค เป็นไรนิดหน่อย เสร็จแล้วก็หมกไปเลย เออ ฝา มาเก็บเอาฝาหม้อมาไปเลย ทำไมเด้อ
วิ่ง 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 วิ่ง
เออ ทำไมบ่ไปเอาอะ
อีกหมกหนึ่ง
ที่หมกนี้
อีกหมกหนึ่งก็คือปลาแดกเก่า ครับ
หมกนี้เขามาเก็บเสียบหนึ่ง
ครับ จะมาเปรียบเทียบกันว่าปลาแดกเก่ากับปลาแดกใหม่อันไหนจะอร่อยกว่ากัน แต่ปลาแดกเก่าหอม หอมคนละกลิ่นเนาะแกมเนาะ อุ้ย ปลาแดกนี่แมงวันบ่ตอมหรอ นี่
มันยังบ่ได้กินมั้ง
มาแล้ว มันมาแล้ว แมงวันมาแล้ว
หอมกลิ่นมันบอก
มันหอมกลิ่น
มันแม่นกลิ่นมันก็ไปมันบอก
ครับ
แม่นกลิ่น
ตะไคร้โรยลงไป หอมแดงโรยลงไป
ไปทำแบบ
ผักคุณตู่
ไม่ได้ใส่ทั้งหมดเลยมันบอก
ครับ
รีบๆ มันบอก
ครับ รีบๆ เดี๋ยวแมงวันตอม นี่ และที่ขาดไม่ได้ก็คือผงนัวจ้า พอประมาณ
ไม่บ่ย่ำย่ำย่ำ
เอ้ย บ่ต้องย่ำย่ำ
อีคือเก็บเสียบเลย
เก็บเสียบต้องแม่อีเป้ เดี๋ยวแม่เสียบก่อน
เขาเสียบ เขาเสียบ เขาเสียบ
เดี๋ยวแม่เฮ็ดเสร็จก่อน เดี๋ยวก่อนเนอะ
มันจะเป็นเด็กอยู่
อ่ะ เสียบ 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 เสียบ
มา เก็บเสียบเอง
เอาละ สรุปมือ เดี๋ยว เดี๋ยว
จะหมดเลยเชียว
เออ ได้แม่ขึ้นมาเก็บเสียบอย่างอื่น สภาพนี้ไม่สวยแต่อร่อย เอ๊ะ ครีม แม่จะเฮ็ดให้อันแม่ก็หมกหนึ่ง เดี๋ยวก่อน โอเค เดี๋ยวเรามารอติดตามผลงานกันได้ต่อไปเลยจ้ะ รอเบิ่งว่า อันไหนจะอร่อย ปลาแดกเก่าหรือปลาแดกใหม่ ใส่ได้บ่ หลังจากที่ทำปลาแดกของป้าวอนนี่ทำไปได้ประมาณ
6 กิโล
8 วัน ทำแต่วันที่ 12 12 13 14 15 16 7 18 19 20 21 22 อุ้ย 10 วัน ปลาแดกป้าวอนได้ 10 วันแล้วนะเนี่ย
มาเกิ่งทางแล้ว
8 วัน เออ 22 12 ถึง 22 10 วัน เกิ่งทางละ อันนี้หมกน้อยๆ หนึ่งไว้เฮ้อ ป้าจิต เก็บไปจะกินน่ะ
มาเอาไปกินกันแต่
เออ แก้มจ๋า อันปลาแดดเดียวลุงคนนะลูก อยู่อัน อยู่ไอ้ยังก็ อยู่หัวเสา
ไอ้แกไปเอาน้องเย็นเดี๋ยวพูดเก็บตัว
เนี่ยน้องหิวละ
บ่ได้ครับ
เอาน้องเย็นเดี๋ยวพูดเก็บ
เออ เออ เดี๋ยวไอ้แก้มมาฮื้อ ไอ้แก้มมาฮื้อ แก้มจ๋า เอาอันหมูแดดเดียวที่อยู่อันหัวเสากับอันนั้น กับยังก็ กับไอ้ข้าวเหนียวมาเนอะ แม่จะมาป้อนข้าวน้อง
เป็น
เป็น เอ๊ะ หมกนี้ได้พริกแก่นเดียว หมกนี้
เร็วๆ
เร็ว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  เอ๊ะ มื้อนี้มะนาวยังบ่มาหามาเก็บเนาะ
มะนาวหลับ
อุ้ย
ตกใจด้วยเนาะ
ครับ โอเคจ้ะพี่ครีม เดี๋ยวมาติดตามกันแป๊บหนึ่งเรามาเปิดหม้อจ้ะ ปิดเลยจ้ะ
รออยู่เนี่ย
แทนแทน อันนี้คือปลาหมกใหม่ ครีม อันนี้คือปลาแดกใหม่ เอ้ย เชอะ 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 มา ครีมมาดูอันที่นาลีจะแกะ ปลาแดกใหม่ โอ้ย แก้วบ่เป็น บ่ฮู้จะเป็นตาบ่เนาะ ปลาแดกใหม่ สุกแล้วเนาะแก้วเนาะ
ปลาแดก บ่เดียวก็สุก
บ่ค่อยหอมเท่าใด
ทำไมคิ้วใหญ่จัง
เก็บเร็ว บ่ต้องเล่นละลูก
แก้ว มักเหมาะ เค็มบ่ทันนัวเท่าไหร่เถอะ
ที่แป้งมื้อนั้นหั่น
ได้ 10 มื้อ แก้มเอาอันนี้มาลูก แม่จะปิ้งหมูแดดเดียว
หอม
หอมบ่ แก้ม แก้มกินบ่ได้ แก้มเจาะหมูมาลูก
ผักอีตู่ด้วยหนึ่ง
ข้าวเปล่า
ผักอีตู่น้อยไปหน่อยเนาะ
ผักอีตู่ตึมหอม
มีแต่คัน ผักอีตู่ ก็คือข้าวเปล่าเมื่อกี้
เดี๋ยวข้าวเปล่าน่ะ
เนาะ
แกมากินนี่ดีกว่า
ฮั่นแน่ ที่จริงจวงแล้วในนั้นน่ะ ฮั่นแน่
ของมักน้องแก้มเลย อันนี้นะ
เอาก่อนเดือนหนึ่งแล้วค่อยกิน
ของมักน้องแก้มเลย ปลาแดกเนี่ย มื้อนั้นป้าบอนหมกก็คุยเอาคุยเอา
เอาแม่ก็แกล้งน้องแก้มอ่ะ เอาปลาแดกมากินทุกวันล่ะ ทำไง
แล้วมีอยู่บ่น่ะ ปลาแดกเป็นตอน
นี่ดู อ่อม ตักอ่ะ อันอ่อมมาบ่ค่อยเป็นเท่าใดเทื่อ เอาอ่อมเก่า
มันข้อเอื้อยวอดไป ไปซ่ากินบ่หมอน ดูท้องมืดมืด
แมงวันมาเลย
แก้มไปเตรียมเครื่องให้น้องบ่ลูก เอ๊ะ มะนาวเป็นยัง มะนาวบ่ลักมาเก็บนี่
ตื่นใหม่ๆ
เพื่อนใหม่ โอ้ บ่มีเพื่อน
มีเพื่อนใหม่แล้วน่ะ
บ้านนั่นโอ้ บ้านโทล่าโด โตดดับมืดมือมืดมือมะนาว
เล่นกับแม่งก็เบลลา
ออกกระบอก ออกกระบอก
แล้วป้าจิตจะกินบ่เนี่ย
แซ่อยู่นำ
ไปกินแกงหน่อ กินบัดกระสุก
น่ะ บ่แบ่งเลย เอาหมกให้ป้าขั้นหมกหนึ่ง เขากินแบบซ่องหมกแบบอันนี้นะ เขากินแบบ
ใช่ไหม
มาแม่แก้ว
ใช่ไหม ใช่ไหม ไม่อยากเข้ากล่อง
เฮ้ย นะ
แม่แก้วล่วงจากวัยรุ่นมาแล้ว
ป้านางเห็น นางแก้วนี่ก็คือลูกสาวของป้านาง
ลงเลยมาละ ไม่ไปล้างมือก่อน
ไฟไหม้
ปีใหม่
ไม่เปิดเลยก็แม่น้ำมันไหลออกมา
โอ้ อันนี้ ฮะ
น้ำมันไหลออกมา
เจ้า น้ำมันไหล
ดำเลย
ก็นั่นน่ะ มิกมากินอันนี้นะมิก มากินไอ้ปิ้งปิ้งได้แล้ว หมูแดดเดียวปิ้งแล้ว
มากินข้าวก่อนนะ ยังขยับไป
มาแกะหมกอันที่ปลาแดกเก่าดู
เก็บ เก็บ
อัปเดตปลาแดกป้าวอน คิมยกขึ้นมาถ่ายไกลๆ ที่ผาเข้าเลย
อันนี้แดง อันนี้อันเก่า อันนี้อันใหม่
คิมเอาออกจากอัน ออกจากอันข้าตั้งกอง
ออกไปหมดละ จ้ะ เจ้า อันนี้อันเก่า อันนี้อันใหม่มันก็เจ้า
อันนี้อันเก่า อันนี้อันใหม่
อันนี้สีสันเข้มกว่านี้เนาะ
มันน่าจะไปกินบ้านแก้วละ ไปเห็นบ่มีข้าวกินข้าว ไปเห็นหลังคาอยู่ข้างวัดนี่ ที่กระเบื้องแปลงมาเลยนะ ตอนล่าง
ไอ้สั่งบ่เข้าบ้าน มันก็บ่เข้าบ้านเทื่อ
เข้าอันคนทำงานเนาะ มือซ้ายเขาทำงานเนาะ
ถ้าไปมื้อแลงเลย 5 โมงไปโอเค
กับมือซ้ายให้ไป
อ๋อ มือซ้าย มือซ้ายไปอยู่แหละ กินข้าว กินข้าว
วันนี้ก็ไปบ้านน้ำมะ วันซืนกับบ้านน้ำมะ
ที่มาถ่ายไหนอัน
นี่แล้วหมกอันนั้นล่ะ
อันนี้แหละหมกอันนี้นะ ดูปลาแดกเป็นตอนๆ คีมาดูเนื้อปลาแดก
อร่อย
อันนี้หมกอันนั้นล่ะ หมกอันนั้น
อันนี้แหละหมกอันนั้น
อันนั้นไว้ไปให้ป้าขั้น ไว้ให้ป้าบอน
หมกอันนั้นก็เหมือนป้าบอน
กินต้องกินพริกนะสิเนอะ
ป้าขั้นว่าจะมา
อร่อยนะ
มึงจันกิน
อ๋อ พริก
ไปติดข้าวห้าลูกจันให้เด้อ
โอ้โห ลืมเลย
ไม่ ได้ละ
ไม่หมดแล้ว
ต้องกินอันนี้ก่อนเหมาะ
ยังแค้นมะเขือมาทันเนาะ
แก้มจ๋า แก้มเอาถ้วยมาใส่นี่แล้วลูก
จ้ะ
นอคาเต็มบ้าน สี่ห้าซุ่ม
คันไปเอาขึ้นห้านอคาเจ้ามื้อนั้นอยู่ โอ้ย มื้อนั้นเพิ่นคั่วปลาแดกนะ แซ่บแซ่บแก้ว
เพิ่นตำข่าใส่ ตำมะเขือแห้งใส่
จะขุดทิ่มน่ะ เหลือสักซุ่มหนึ่งมันจีด จะปลูกหยัง
เก็บได้อะไรจ๊ะ
เนี่ยพ่อว่าเอาของค่อยปลูกได้เหรอ
เก็บได้อะไรจ๊ะ
ยังมันห่วง
กระป๋องน้ำครับ
เออ
นั่นแหละ
เล่นกับใคร
ผักเน่าก็ไปเอาบ้านเต็มไปเลย
มาเด็กๆ มาเร็ว มาเร็ว
มาเร็ว เด็กๆ กินข้าวเร็ว
สะพานก็มี
ผักหาด
อ่ะ กอไปหั่นแล้ว รอมันออกก่อนเนอะ รอมันออกก่อน เดี๋ยวเราให้ปลูก
โอ้ย มันจะต้องเก็บมักเนาะ เสื้อของเหมาะเหมาะแกม
สะพานซีนดึงประตู ทอดำพาน
เสื้อกับหาย มันคือกับผมก็ไปได้ขนาดมันจะคัน
อ่ะ เด็กๆ มาเร็ว
กามะเขือไปบ้านได้ไหมแก้ว ไอ้พ่อมะเขือเจ้าพระยาพ่อออกเต็ม
และซื้ออันมันเต็นเมื่อกี้
มะเขือแก่นทอสับดีว่าจะพึ่งได้ดี <coughs> สุดท้ายมาเหลือสองต้น <coughs> มันตาย มดกัดแด่เหลือสองต้น แก่นคือฟักทองนะ มะเขือ
อาจารย์มากินอ่ะ
โอ้
เออ
มาเก็บมากินข้าวเร็วๆ
มิก พาน้องมากินข้าวก่อน
โอ้ย มะเขือ
อันนี้มันจะแซ่บ ตุยๆ ใหม่อยู่เนาะ
5 นาที 42 จ้ะ
กินในห้องเดี๋ยว
เออ มื้อนั้นอีดาวบ่เอานั้น บ่เฮ็ดมาขายหื้อน่ะ สักประมาณสามสี่มื้อกะ วันศุกร์แล้ว
ศุกร์แล้วเพิ่นบ่อยู่ติ
สงสัยบ่อยู่
เก็บล้างมือกินข้าว
มาเฮ็ดไปหื้ออายซอกพวกใจกันบ้าง อร่อย เอาเกินมัน 100 ซะ
กินตุๆ ใหม่ๆ อยู่เนาะ ยังบ่เป็นแท้เนาะ แต่ก็พอ
อร่อยไหมจ๊ะแก้ว
ไอ้กินซี เจ็บหยัง
ย้อนเขาจะกินแบบนี้แหละ
เอ้ เสื้อเปียก โอ้ แม่เสื้อมาเปลี่ยนไอ้ก่อนบ่ อาบน้ำแท้ๆ เลยไป จะได้พอเปลี่ยนเครื่องไป อาบน้ำให้แล้วๆ ไป
มะนาว โอ้ แซ่เบิดมือ ไปยังได้เห็นแซ่อยู่แต่นั้น อาบน้ำ
เมื่อกี้เอาผ้าคลุม
จังทีแล้วก็
6 นาทีเกิ่งเจ้า
อีกหนึ่ง ที่ได้เจ็ดกัน โอเค
เอามานี่ก่อน
กินเลย
แซ่บเนาะ
ปลาแดกใหม่ปลาบ่อนก็โอเคนะ
โอเค แต่ว่ามันมีกลิ่นตุ๊ๆ หน่อยหนึ่งอยู่
กินแบบ
ไอ้เฮ็ดให้แล้วปลาโรเหม็นปาดแต่พี่ตาย เสียดายปลาแหละซื้อมา
เฮ็ดบ่เป็นโอ้
ปลาแดกเหมาะเหมาะนี่ ເຮັດອອກໄດ້ຊອງເນາະ ປາດ
ຄລິບຍາມໄປໄກໆ ແລ້ວຄລິບແຄບໝູບໍ່ໄດ້ ນີ້ຈົບຄລິບລະ
ໄດ້ໂຍນທັງອອກ ຊ້ຳໂຍນຖິ້ມນ້ຳອິງ ຢູ່ໝໍ້ບໍ່ໄດ້ ອັນຍັງເລີຍ ມັນຫົດລຸງຈັນເລີຍ ຖ້າມັນມີພະຮັກໄປຂຶ້ນປ່ານຳລຸງຈັນເນາະ ເນາະ ໄປນອນຢູ່ປ່າເນາະ ບໍ່ມີຄົນຮັກເນາະ ໄປນຳລຸງຈັນສອງຄົນ.
โอเคจ้ะ จบคลิป
ไอ้บิว
อัปเดตปลาแดกป้าวอนไปก่อนนะจ๊ะ
ໄປປ່ານຳລຸງຈັນ
ຕ້ອງໃຫ້ໄດ້อีกประมาณสัก 10 กว่ามื้อนะแก้วนะ จะกินแซ่บนะ ได้มาอีก 10 กว่าวัน ก็อีก 10 กว่าวันจะหอมอร่อยเลยจ้ะ โอเค ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวอย่าเพิ่งปิด nangnaree จะใส่เพลง กินกับ